สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการนานาการ์ดกันอีกเช่นเคยนะครับผม เอาละครับ ก็มีคนคอมเมนต์มาในคลิปแรกของผมที่รีวิวนะฮะ ก็มีบอกว่า มีให้รีวิวบัดดี้บ้างก็ ก็พอดีก็จะซื้ออยู่เหมือนกันนะ ก็เห็นขายตรงเซเว่นเก้าสิบเก้าบาทก็เลยซื้อมาเลยนะครับผม โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ รีบทำเลยดีกว่า ตัดคลิปก่อนครับ โอเคครับผม ได้ทำการจัดมาเรียบร้อยนะฮะ ว่าในนี้ก็แยกเป็นตาม world นะครับ ตาม เออเขาเรียกว่าอะไรอะไซส์ อืม ตามแบบรูปแบบนะฮะ โอเค งั้นเรามาเริ่ม Dragon World นะฮะ แป๊บ โอเค โอเคครับ ใบแรกเป็นไม้ตายนะครับ เทพมังกรขาวอำนวยพรนะ กิลก็ถ้าบอกมันจะเสียเวลาเนาะครับ แป๊บนะครับ เนี่ยครับ skill โอเค งั้นต่อเลยนะครับผมไว skill ใบนี้ถือว่าดีมากมากๆเลยล่ะครับผม Barbarous Anchor นะฮะ แต่มันต้องมีพลังชีวิตสามหน่วยเนาะ ก็ถือว่ายังใช้ก็พอได้ ส่วนอันนี้ดาโกซีเล่นะฮะ เป็นอาวุธ โอ้ skill โอเคอยู่นะครับผม ต่อไปดาบสายฟ้าดาโกเบเกอร์นะฮะ เป็นอาวุธนะครับ ก็จะเป็นเวทต่างๆนะฮะ ดาโกจีเนียส กระบวนรบสายฟ้านะครับ ถ้าใครอยากดูดู skill หรืออะไรก็ดูในคลิปได้นะครับ ขอไม่อธิบายดีกว่า โอเค ดาโกบาเรีย ดากอนบาเรีย เออ คล้ายๆบาเรียเนาะ ต่อไปเป็น monster แล้วครับผม ไซส์หนึ่งก็คือ เอ่อ เอาไพดากอนนะฮะ ก็ skill penetrate จ่ายหนึ่ง gauge call ลงมานะฮะ penetrate ก็ อืม เป็นประมาณว่าทำลายช่องตี ตีใส่ช่องกลางของคู่แข่งนะครับ ก็สามารถนำ critical ของตัวนี้นำเข้า life คู่แข่งได้นะฮะ ถือว่าใช้ได้ดีมากเลยแหละครับ แต่พลังน้อยไปหน่อย อาจจะต้อง link attack หรือบวกพลังกันต่อไปนะครับ โอเคไปเป็นทักซอสดากอน อันนี้ก็มี skill penetrate เหมือนกันนะครับผม แต่พลังจะเยอะกว่า อืม ใช้ได้ โอเค ต่อไปเป็นอัศวินอิชิคาตะ เอออันนี้เป็นการ์ดอัศวินสินะ อืม โอเค อ๋ออันนี้ก็เป็นอัศวินมังกรเช่นเดียวกันไม่มีเอฟเฟกต์ นี่ครับ อัศวินสายอัศวินแห่งสายฟ้านะ เป็นของ รู้สึกติดชื่อเหมือนกับตัวหน้ากล่องนะครับผม อืม มี skill move นะฮะ ถ้า ถ้าเรามี มีตัวอื่นในสนามที่ติดชื่ออัศวินแห่งสายฟ้านะฮะ โอเค ไปเลย Iron Fist Dragon Iron Fist ถูกแล้วถูกแล้วครับ Iron Fist Dragon เป็นอัศวินฝ่ายสายฟ้าเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ไม่มี skill อันนี้ก็ติดชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ skill คือห้าม call ลงช่องกลางนะฮะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ อ๋อ อันนี้ น่าจะไว้ป้องกันมากกว่านะครับ พลังหนึ่งพันนะฮะ ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้ ยกเว้นป้องกันอย่างเดียว เอ๊ะ อันนี้คือ Blade Shield Dragon นะฮะ จำได้ไหมครับที่อันนี้มันอยู่ใน ที ดี ที่มันเป็น อันนี้แต่มันคนละชื่อกันนะ คนละร่างด้วย พลังก็ต่างกันเหมือนกัน อันนั้นคืออยู่ใน พวกจำพวกพวกเอาไว้ป้องกันนะครับ โอเค นากาคุระนะอัศวินมังกร โซจิ คอนโด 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 ดัก บักเก็ตอาร์มดราก้อน จะรีบแล้วนะครับ นี่จะไปเลยนะฮะ โอเค มิลเลียนเลเปียนะฮะ เหมือนเทาซันเลเปียอะไรประมาณนั้น นี่อยู่มาไซส์สองแล้วนะครับ เร็วมากโอเคไปเรื่อยๆเลยนะ รีบแล้วเหมือนกันครับผม อ๋อ อืม นี่ครับ แจ็ค แจ็คไนท์นะ เป็นร่าง อีกร่างหนึ่งของแจ็คไนท์เหมือนกันนะฮะ ต้องมีแจ็คไนท์นะ ถึงจะลงได้ เพราะต้อง call ทับนั่นเอง นี่ก็มี skill นี่ไงครับ ตัวหน้ากล่อง Drum Bunker Dragon นะ เป็นติดชื่ออัศวินสายฟ้า มีทั้ง skill Move Penetrate และ Soulguard กันเลยทีเดียวนะฮะ ถือว่าใช้ได้ เจ๋งอยู่ ต่อไปเป็นไซส์สามนะครับ ก็มีสามใบ โอเค